สวัสดีนะครับ มีพี่ท่านนี้นะครับเขาถามว่ามีเสียงของวง Gutalax ไหมนะครับ ก็ผมก็ไปส่องหาข้อมูลมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไปฝึกมาแล้วใช้เวลา 2 วันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำกันยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเทคนิคที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เรียกว่า inhale นะครับหรือว่าการที่เราดูดลมเข้านั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้ใช้เทคนิคนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เลย ผมจะใช้ exhale อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือการที่เราปล่อยลมออกนะครับ ผมไม่เคยใช้ดูดลมเข้าเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำ inhale กันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆ เทคนิคนี้นะครับมันเรียกได้ว่าง่ายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้หลักการของมันนะครับ ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนจินตนาการว่าเวลาทุกคนนอนกรนอ่ะ มันจะออกเสียงประมาณเนี้ย เราหายใจเข้าใช่ไหมเราหายใจเข้า ให้มันขึ้นทางจมูกอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย ทีนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยมันจะ advance ขึ้นนิดนึงนะครับ เราเอาลิ้นของเราเนี่ย ดันขึ้นไปบนเพดานนะครับ แต่ว่าดันเข้าไปลึกๆหน่อยนะ เราเข้าไปลึกๆเลย ทีนี้เนี่ยให้เราดันช่วงลิ้นน่ะลงมานะครับ แบบเนี้ย เหมือนเป็นการเปิดช่องคอนะครับ แบบเนี้ย อ๋อทีนี้พอดันแล้วก็เอาลิ้นแตะบนเพดานแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นะ สุดท้ายนะครับก็คือดูดลมเข้ามาแบบนี้ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับมันจะใช้ลมเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปดู วงเน็ตตอนเขาเล่นสดอ่ะ คือเพลงเขาอ่ะเวลาเขาร้องอ่ะมันจะแบ่งเป็นวรรคๆ เนี้ยเป็นวรรคๆเขาจะไม่ทำยาวๆเพราะว่าลมมันหมดเร็วนะครับ เขาจะเว้นวรรคนะครับ เพื่อที่เขาจะต้องหายใจแล้วก็เติมลมเข้าไปใหม่นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ไม่ยากนะครับ เทคนิคง่ายๆ เป็นการ inhale ดูดลมเข้านั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมี เทคนิคอะไรที่อยากจะให้ผมทำก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเสียงอะไรกัน ไว้รอดูกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ